บางทีเราเลี่ยมเลี่ยมเกศาแบบนี้ก็จะมี อ่าล็อกเก็ตที่ติดเกศาเนี่ยก็จะมีหลุดมาบ้าง อันนี้ไม่ได้ปัดทิ้งที่ไหนนะครับนี่เก็บ เก็บเอาไว้ยังไงก็เป็นของหลวงพ่อเนาะเออ นี่ มีไหมอ๋อนี่ หมดยาง เนี่ยครับไม่ทิ้งไม่ทิ้ง หาดูก่อน <laughs> เนาะเจออีกแล้วหนึ่ง อืม เกษาครับ โอเคเดี๋ยวผม เก็บก่อน